สวัสดีค่ะนะคะ เรามาพบเจอกันกับในคลิปกันอีกแล้วนะคะแม่แม่จ๋าวันนี้ก็ จะมาเสิร์ฟมานำเสนอนะคะ งานเดรสให้กับแม่แม่ค่ะ อี พี หนึ่งศูนย์เจ็ด นะคะ รหัสสินค้าคือ เอ หนึ่งหนึ่ง หรือว่า เอ สิบเอ็ด ค่ะแม่จ๋าเวลาการสั่งซื้อสินค้าแม่โทรเข้ามาได้เลย ศูนย์แปดหนึ่ง นะคะแม่จ๋า สี่สี่สี่ สองสองสี่ห้า โทรได้ก็ตลอดเวลาเลยแล้วกันเนาะแม่เนาะแต่ช่วงกลางคืนก็จะไม่มีน้องๆแอดมินนะคะ รับสายนะ แม่โทรในช่วงเวลาแบบทำงานหรือว่าเวลากลางวันแบบนี้ได้เลยนะคะ แม่แม่จ๋าแล้วก็นะคะแม่รบกวนแจ้ง อี พี แจ้งรหัสสินค้าพร้อมกับสีที่ต้องการจะรับค่ะแม่ เพราะว่าแต่ละรูปแบบแต่ละสีอ่ะมันจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ มีหลายเนื้อผ้าให้แม่เลือกนะคะ แม่จ๋า อี พี หนึ่งศูนย์เจ็ด รหัส เอ หนึ่งหนึ่ง ราคาเดียวรวด สองร้อยห้าสิบเก้า บาท แล้วก็รอบอกเดียวคือ สี่สิบหก นิ้วนะคะ แม่จ๋าแม่แม่ท่านไหนที่รอบอก สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ ขึ้นไปไม่เกิน สี่สิบหก นะคะ แม่จ๋าสามารถใส่ได้หมดเผื่อไซส์กันหน่อยค่ะ อย่างลูกรอบอก สามสิบแปด นิ้ว ลูกใส่รอบอก สี่สิบแปด เอ่อ สี่สิบหก อยู่นะคะ แม่จ๋าเดี๋ยวเราไปเรียกสีกันเลย ตัวนี้เลยนะคะ แม่ขาแถวหนึ่งค่ะ แถวหนึ่งจะเป็นงานผ้าไหมอิตาลีนะจ๊ะแม่จ๋า สีที่มีนะคะจะมีสีน้ำตาล ต่อด้วยนะคะ สีชมพู แล้วก็ตามด้วยนะคะ สีน้ำเงิน แถวหนึ่งจะเป็นผ้าเนื้อเดียวกันหมดเลยแตกต่างกันที่ลายผ้า สองร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะแม่จ๋า อก สี่สิบหก นิ้วลวดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยที่แถวที่สองค่ะแม่ แถวที่สองก็จะเป็นงานลินินผสมกับงานผ้าไหมอิตาลี ลินินนะจ๊ะแม่จ๋าตัวนี้ค่ะ สีแดงต่อด้วยนะคะแม่ขาตัวนี้ให้บอกว่าครีมแจ้งกับน้องแอดมินว่าครีมค่ะแม่ แล้วก็ตัวนี้คือสีโอรส เป็นงานผ้าไหมอิตาลีนะคะ งานเดรสทั้งหมดรอบอก สี่สิบหก นิ้วค่ะแม่จ๋า ต่อด้วยนะจ๊ะแม่จ๋าเดี๋ยวไปแถวที่สามกันค่ะ แถวที่สามจะเป็นงานผ้าซิลทั้งแถว รุ่นนี้งานสวยจริงๆค่ะแม่จ๋ากระดุมผ่าหน้าเรียงยาว สีที่มีนะคะ ตัวนี้คือสีกรม ต่อด้วยนะคะ สีเลือดหมู แล้วก็ตามด้วยนะคะ สีบานเย็นค่ะนะคะ แถวที่สามอก สี่สิบหก นิ้วทั้งหมด อี พี นี้คือ อี พี ที่หนึ่งศูนย์เจ็ด รหัสสินค้าคือ เอ หนึ่งหนึ่ง แจ้งสีกับน้องแอดมินนะแม่นะ ต่อด้วยค่ะแถวที่สี่ รุ่นนี้จะเป็นงานลินินนะคะ สีที่มีตัวนี้ให้เรียกว่าสีกาแฟ ต่อด้วยนะคะ ตัวนี้สีส้ม แล้วก็ตามด้วยนะคะ ตัวนี้สีฟ้า แล้วสีที่ลูกใส่ให้พิมพ์มาว่าสีพิเศษค่ะ ราคาเดียวรวดเลยนะแม่นะ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเนื้อผ้าแบบไหนรุ่นไหนนะจ๊ะแม่จ๋า สองห้าเก้า รอบอก สี่สิบหก นิ้วลวดเลยนะคะ แม่จ๋าสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะคะ แม่ขาต้องฝากแม่ๆด้วยนะคะ กดติดตามกด subscribe กดถูกใจค่ะ กับช่องแม่บีเอนจอย แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ แม่ขาสวัสดีค่ะ